กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ และก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ดำเนินการส่งมอบลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาจำนวน 11,000 ตัว ให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อใช้ในพิธีพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิรดา ให้กับราษฎรในเขตอีสานใต้ ได้นำไปเพาะเลี้ยงในพื้นที่ของตนต่อไป ณ ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและครอบครัว ร่วมบริจาคโลหิต ในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาล ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ณ บ้านทับเมยหมู่ที่ 12 ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ